นี่คือกรุงเทพมหานครนะครับทุกคน City of Light City of Design นี่ ด่านนี้ก็เป็นห้าง เอ็มโพเรียมครับ เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะเป็นช่วงหน้าหนาวของไทยก็ค่ำไวไวครับ ตอนถ่ายทำคลิปนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงครับแต่ท้องฟ้ามืดครึ้มครับท้องฟ้าหน้าหนาวครับพี่น้อง ตรงไปพูนก็จะไปทางอโศกครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเดินเที่ยวเด้อตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ครับอยากเห็นภาพบรรยากาศ ในช่วงกลางวันเนาะนี่ ตรงหน้าก็มาแล้วมาแล้ว บี ที เอส นะครับ เมืองไทยมีสู้อย่างเนาะการเดินทางก็ง่ายครับไปมาสะดวกสบายครับนี่ บี ที เอส ครับ ขอกราบทักทายซัมบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ซูบอนเด้อ วันนี้จะขอพาทุกคนมาเดินตามคำเรียกร้องเดินจากตรงนี้ไปถึงอโศกนะครับ ในตอนบ่ายสองโมงเนาะ ก็เคยมาแต่ช่วงค่ำยามแลงครับ เอฟ ซี ก็เรียกร้องมาเนาะอยากเห็นว่าช่วง กลางวันเป็นอย่างไรจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาย่างมาเดินหลายบอสนะครับ โอ้โหแต่ไกลซะเหลือเกิน <laughs> แต่เราก็ทำเพื่อ เอฟ ซี เนาะปะ Let's go เราไปเที่ยวกันนี่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้จะขอปรับเป็นมุมกว้างนะครับ ลองดูเนาะลองดูลองเบิ่ง มุมมองใหม่ว่าจะเป็นอย่างไรครับจะขอปรับเป็นมุมกว้างนะครับ ปะ มุมกว้างเรียบร้อยภาพก็อาจจะไม่ค่อยแจ่มเด้อเพราะว่า ช่วงนี้ก็ดู มืดๆเนาะเพราะว่าหน้าหนาวครับหน้าหนาวนี่ครับบ่ายสองโมงเกือบครึ่งครับแต่ก็ ค่ำครับ มืดค่ำ หน้าหนาวของไทย สัปดาห์ก่อนก็เป็นงานลอยกระทงครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิจิตรเจ้าพระยาครับ ก็เริ่มงานตั้งแต่วันที่เก้าครับ วันที่เก้าที่ผ่านมาเนาะ ก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญทุกคนมาเที่ยว มาเบิ่งแสงไฟแสงสี วิจิตรเจ้าพระยานะครับ นี่พี่น้อง นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ ลงมาจาก บี ที เอส นะครับ ออกมาแล้วนะครับทุกคน ขวามือก็เป็นห้างเอ็มโพเรียมนะครับ ขวามือ แต่เราก็จะเดินตรงไปครับ เดินไปด้วย คุยกันไปด้วยเนาะ นี่สาวหมวย สาวจีน ลมแรงจริงๆครับ ตอนถ่ายทำคลิปนี้ลมแรงมากนะครับ ลมแรงจริงๆ ลมจะเข้าไมค์หรือเปล่าเนาะ <laughs> ลม ลมหน้าหนาว เดี๋ยวคลิปนี้จะขอพาเดินด้านบนเนาะ เดินบนสกายวอล์กแล้วก็ลงด้านล่าง แล้วก็ไปถึงอโศกนะครับ นี่พี่น้อง มุมนี้ก็สวยงามครับ มุมซ้ายมือนี่ครับ นี่เป็นพวกโรงแรมครับ นี่ มุมนี้ โอ้โห มุมนี้ ว้าว กรุงเทพมหานครนะครับ นี่ มุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปครับ ด้านเตอร์ก็เป็นทางเท้าที่สวยงามครับ หน้าห้างเอ็มโพเรียม เอ็มโพเรียม เป็นตัว E เนาะ ตัว E ครับ ด้านบนก็คิดว่าน่าจะเป็นโรงแรมด้านบน ด้านพูน ตรงหน้าของทุกคนก็จะเป็นสวนเบญจสิริ ช่วงงานลอยกระทงบ่าวนัดก็ไม่ได้มาย่านนี้เนาะ ก็ไปที่วัดโพ วัดอรุณและก็ไอคอนสยามครับ เห็นว่าที่สวนเบญจสิริก็มีงานลอยกระทงนะครับ แต่แยกร่างไม่ได้เนาะ แยกร่างไม่ได้ อยากไปทุกที่นะครับ นี่พี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นทางเท้าที่สวยงาม เป็นทางเท้าต้นไม้ เป็นทางเท้าสร้างไม้ไหลสายไฟครับ ด้านขวามือก็เป็นสกายวอล์กป่าไม้ครับ เขียวอึมลืม โอ้โห งามจริงๆ งามจริงๆครับทุกคน งามงามครับ นี่ครับ มุมนี้ก็งามครับ โอ้ อยากให้ทุกคนมาตามรอยจริงๆครับ นี่ มุมนี้ถ้าท่านใดมาตามรอยก็ขอเชิญเด้อ ขอเชิญมายืนถ่ายรูปนะครับ สวยสวย โอ้ รุ่งเรืองจริงๆ กรุงเทพมหานครครับ ฝาก เอฟ ซี ช่วยเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าถ่ายทำแบบมุมกว้างนี้เป็นอย่างไรภาพเป็นอย่างไรนะครับ อยากเปลี่ยนมุมมองเนาะอยากเปลี่ยนมุมมองดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ ไปเราเดินจากตรงนี้ไปไปถึงพูนอโศกเนาะไปถึงอโศกครับ ตอนนี้ ไปตรงไหนก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวตอนนี้ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยอย่างมากมาย สองจุดเจ็ดกว่าล้านคนเนาะ สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ก็น่าจะแตะสามสิบล้านเนาะประมาณสามสิบถึงสามสิบเอ็ดหรือว่าสามสิบสองนะครับ เดือนหน้าเดือนธันวาคมก็น่าจะประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปดหรือว่าอาจจะเลยไปถึงสี่สิบนะครับ ถ้าถึงสี่สิบก็จะเป็นไปตามเป้าหมายเนาะ นี่ทุกคนนี่ครับ กลุ่มนี้สวยๆนะครับด้านนี้เป็นสวนเบญจสิรินะครับ นี่โอ้ มุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปสุดๆครับทุกคนนะครับงามงามครับ บ้านเมืองเนาะนี่ครับ บ้านเมืองของกรุงเทพมหานครครับ นี่ครับ ทางเท้าก็ไร้สายไฟไร้ขยะ ไร้ขอทานนะครับพี่น้องนี่ครับ สวนเบญจสิริ โอ้ งามจริงๆงามจริงๆ เราเดินต่อไปเดินต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณทุกยอดวิวเด้อที่เข้ามาส้มคลิปเนาะส้มคลิปที่บ่าวนัทได้ไปถ่ายทำที่ไอคอนสยามเนาะ ที่มีน้อง น้องฟิล์มครับน้องฟิล์มสโรชามาแต่งชุดไทยพระราชนิยมนะครับ แปดแบบนะครับ ชุดไทยแปดแบบเนาะ สวยสวยครับ คลิปนั้นก็ได้ไปแสนกว่าวิวครับ หนึ่งแสนกว่าวิว ชุดไทยมีแปดแบบที่เป็นชุดไทย พระราชนิยมก็มี หนึ่งก็ ชุดไทยเลื่อนต้นเนาะ สอง ชุดไทยอมรินทร์สาม ชุดไทยจักรี จักรีเนาะจักรีต้องมีรอเรือจักรีแล้วก็ ดุสิต ดุสิตแล้วก็ บรมพิมาน เอ่อ จักรพรรดิ ศิวาลัย ก็มีแต่ชุดสวยๆครับชุดไทยครับ น้องฟิล์มก็มา แต่งชุดไทยแล้วก็มา เดินแบบชุดไทยเนาะ คลิปนั้นก็ได้ไปแสนกว่าวิวก็ต้องขอขอบคุณ ทุกคนนะครับไม่นึกไม่ฝันเนาะว่า จะมีคนเข้ามาชมมากมายครับ บ่าวนัดเห็นชุดไทยจักรพรรดิแล้วทึ่งครับสวยจริงๆ ทั้งแปดแบบ ชุดที่สวยที่สุดในมุมมองของ คนถ่ายคลิปก็ขอยกให้ ชุดจักรพรรดิครับสวยสวย ไปเรา ลงไป ด้านล่างกัน นี่ โอ้โหมารอบนี้ ตรงนี้ตกแต่งใหม่ตรงนี้ตกแต่งใหม่ครับทุกคนครับสวยสวยครับนี่ โอ้โห มารอบนี้ตกแต่งใหม่ครับนี่ครับโอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆครับทุกคนนี่ครับ โอ้น้องเมืองไทย จัดเต็มครับนี่ครับ มารอบนี้ตกแต่งใหม่นะครับทุกคนครับตรงนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับนี่ครับ ว้าว นี่ โอ้โห สวยจริงๆ ป่ะเราลง ด้านล่างกัน ซึ่งมารอบก่อนตรงนี้ก็จะมีงาน ฮาโลวีนเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะเตรียมงานใหม่ครับ เมืองไทยก็เต็มไปด้วย อีเวนต์ festival เทศกาลนะครับ ช่วงเลิกงานรถก็หลายครับด้านขวามือครับ นี่ทุกคน ทางเท้านี่สวยสวยบ่าวนัดขอชื่นชมเด้อ ทางเท้าของกรุงเทพมหานครณเวลานี้นี่ครับสวยสวยครับ มีความสะอาดสะอ้านครับ ไม่เกินยี่สิบปีเนาะ ก็คงจะไร้สายไฟ ตอนนี้ก็เริ่มเอาสายไฟลงใต้ดินนะครับสายไฟ สายสื่อสารนะครับ นี่ครับ เปิดกันมาเก็บมากวาดครับมีความสะอาดสะอ้าน เดินตรงหน้าก็คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับหนุ่มตีสาวหมวยครับนี่ครับพี่น้อง ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ชอบเดินชอบย่างครับ นี่ย่างเต็มครับ จากตรงนี้ไปอโศกก็น่าจะประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลก็ไม่ไกลครับไม่ไกล เหมาะแก่การมาเดินออกกำลังกายนะครับ นี่ครับตรงหน้าของทุกคนนี้ นักท่องเที่ยวนะครับ โอ้ มาเดินตอนกลางวันก็ได้ feel อีกแบบเนาะ ถ้าตอนค่ำก็จะเปิดไฟครับ ตอนกลางคืน ก็จะเป็นอีกแบบ อันนี้เป็นตอนกลางวันครับ ก็ได้ feel อีกแบบครับ โอเค ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแล้ว เราก็รีบเดิน รีบเดิน ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแล้ว ไปเราเดินต่อไป เดินต่อไป ไปให้ถึงอโศก นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ ลากกระเป๋าเข้าที่พักเดินแบบชิลๆนะครับ ปลอดภัยจริงๆเมืองไทยนี่ครับ มีต้นไม้มีกล้วยไม้ครับ ร่มรื่นสุดๆนะครับ ตรงเกาะกลางก็เป็นต้นไม้ครับ เขียวๆน่ามาเดินออกกำลังกายเดินชมวิวนะครับ เอาไว้ช่วงปลายเดือนเนาะเอาไว้ช่วงปลายเดือนหรือว่า เอาไว้ช่วงต้นธันวาคมนะครับจะพาทุกคนไปเที่ยว วัดท่าซุงครับ อยากจะไปเบื้องช่วงหน้าหนาวเนาะว่าจะเป็นอย่างไรครับ วัดท่าซุงที่อุทัยธานีนะครับ จะไปเบื้อง ปราสาททองคำ วิหารแก้วนะครับ ก็ไม่ได้ไปเกือบปีเนาะเดี๋ยวเอาไว้ช่วง เดือนธันวาคมจะพาไปเที่ยวไปชมนะครับ เมืองไทยก็เต็มไปด้วย แหล่งท่องเที่ยววัดว่าอารามก็สวยงามครับ แต่วัดที่เบานัดไม่กล้าไปเด้อพี่น้อง ที่ เอฟ ซี เรียกร้องมาเนาะอยากให้ไปถ่ายทำสกายวอล์กนะครับ ก็คือวัดป่าภูทอกครับโอ้โห ไม่เอาไม่เอาเพราะว่า เป็นทางเดินไม้ครับ ก็เป็นสกายวอล์กไม้ สร้างอยู่ริมหน้าผานะครับโอ้โหขอลาครับขอลา มีวัดเดียวที่ไม่กล้าไป <laughs> ก็คือ วัดป่าภูทอกนะครับน่าจะอยู่ที่ บึงกาฬเนาะ ถ้าไม่ใช่บึงกาฬก็หนองคายครับ เป็นวัดสวยวัดงามครับ เพิ่นจะสร้างสกายวอล์ก อยู่ริมหน้าผาครับ แต่คนถ่ายคลิปนี้ไม่กล้าไป ไปถ่ายทำแต่ก็คงจะไม่กล้าเดินครับ แต่ก็ มั่นคงแข็งแรง แต่คนถ่ายคลิปนี้ก็เป็นคนย่านความสูงขอลาเด้อ <laughs> วัดป่าภูทอกนี้ไม่ไปนะครับ และอีกที่ เอฟ ซี ก็ บอกมานานแล้วเนาะที่ เอ่อ สุพรรณบุรีเนาะ ชื่อ น่าจะชื่อว่าวัดเขาทำเทียมครับที่มีสกายวอล์กนะครับ อยู่ริมหน้าผาก็เป็นกระจกนะครับอันนี้ก็พอที่จะเดินได้แต่ก็ต้อง หลับตาเนาะ <laughs> หรือว่าอาจจะไม่มองพื้นนะครับ เดินได้แต่ก็จะไม่มองพื้นนะครับที่วัดเขาทำเทียมนะครับก็สวยงามนะครับ ร้านตัดเสื้อผ้าตัดสูทครับ โอ้ เหนื่อยเอาการเหนื่อยเอาการ นี่พี่น้อง สะอาดสะอาดครับ ในคลิปนี้ไม่มีขอทานเลยนะครับในคลิปนี้ นี่ครับถ่ายให้ดูแบบจะๆไม่มีการแพนกล้องหลบนะครับ ไม่มีขอทาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ได้ feel อีกแบบจริงๆ ตอนกลางคืนก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวกลางวันก็เต็มครับนี่ครับ มาร้านนวด ร้าน อาหารอีสานอีสานเนชั่นครับ โอเคทุกคนมาถึงแล้วครับสี่แยกอโศกมนตรีอยู่ข้างหน้านะครับ นี่สี่แยกอโศกมนตรีอยู่ตรงหน้านะครับทุกคน ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนเนาะ ขึ้นไปเดินบนสกายวอล์กด้านบน เดินไปเดินมาก็เหนื่อยเอาการ <laughs> นึกว่าจะไม่เหนื่อยก็เหนื่อยเนาะ นี่ปะเราขึ้นด้านบนกัน ด้านตรงข้ามก็เป็นห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน ถ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจไปสวนเบญจกิติครับ นี่พี่น้องกรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวครับ ตรงหน้าของทุกคนก็คือห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันครับ นี่ถ้าช่วงค่ำเปิดไฟแล้วก็จะสวยงาม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เดินเต็มครับ Exchange ครับ Exchange Tower ครับ โอ้มุมกว้างเป็นอย่างไรเนาะขอให้ เอฟ ซี ช่วยเข้ามาคอมเมนต์บอกด้วยเด้อมุมกว้างแบบนี้ชอบไหม แต่มุมกว้างต่อเท่าแผ่นกล้องก็ไม่เวียนหัวเนาะแต่คนถ่ายคลิปก็เห็นภาพไม่ชัด แต่ช่วงนี้ก็งดการมองมือถือครับตอนนี้ ตอนเว้าตอนบรรยายก็พูดจากภาพตรงหน้าเลย แต่ก่อนก็จะมองในมือถือแล้วพูดนะครับ ก็ทำให้ปวดตาครับ เพราะว่าวันหนึ่งก็ถ่ายทำคลิปตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มครับ ถ้าให้จ้องมองมือถือแล้วพูดเนาะโอ้ย กลับไปถึงบ้านนี้ปวดตาครับ นี่อันนี้เป็นสกายวอล์คครับ ด้านนี้ก็เป็นตึก Exchange Tower ครับ นี่ครับ โอ้เหนื่อยเอาการ นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ย่างเต็มแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับ นี่ มุมนี้ก็โอ้โหทุกคนครับโซลาเรียโฮเทลครับ โรงแรมครับถ้า เอฟ ซี มาย่านนี้บ่าวนัดขอแนะนำเด้อมีร้านอาหารที่ราคาถูกมากก็คือฟู้ดคอร์ทชั้นห้าของห้างเทอร์มินอลครับนี่ครับ ตรงหน้านะครับ กับข้าวกับปลานี่ถูกถูกครับ กับข้าวสามอย่างราคาสามสิบเก้าบาทครับ ถูกจริงๆ ถือเงินมาหนึ่งร้อยบาทก็อิ่มครับ นักท่องเที่ยวก็ชอบมากินครับเพราะว่า ราคาถูกครับนี่อันนี้ก็เป็น สี่แยกอโศกมนตรี ในตอนบ่ายสองโมงครึ่งครับ โอ้งามงามครับนี่ครับ ชื่อเพาะเพาะเนาะอโศกมนตรี อโศกก็น่าจะแปลว่า ไร้โศกเนาะ ไร้โศก ไม่มีโศกอโศกครับ มนตรีแปลว่าอะไรเอ่ยมนตรี มนตรี อโศกก็ต้องแปลว่า ไม่มีโศกแต่มนตรี แปลว่าอะไรเอ่ย นี่ทุกคนครับนี่นี่ครับ นักท่องเที่ยวมาข้ามทางม้าลายครับ มุมนี้ก็สวยสวยถ้า ค่ำมาเปิดไฟแล้ว แถวว้าวจริงๆมุมนี้นี่ครับพี่น้องงามงามครับ ด้านล่างก็จะมีห้างใต้ดินเมืองใต้ดินครับหรือว่าเมโทรมอลล์ครับด้านล่าง ครับ ตรงไปขวามือก็เป็นซอยข้าวบอยครับ ด้านพูดตรงไปอยู่ขวามือ เป็นแกมมี่ครับเป็นแกมมี่ ครับ อโศกมนตรี บ่าวนัดมาถ่ายทำคลิปให้แล้วนะครับในรอบบ่ายสองที่ เอฟ ซี เรียกร้องมานะครับ นี่ โอ้โห รุ่งเรืองสุดๆกรุงเทพมหานคร นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็มายืนชมวิวมายืนถ่ายรูปครับ ด้านนี้ก็เป็น บี ที เอส ครับ ด้านล่างก็เป็น เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิท โอ้โห เต็มไปด้วยตึกสูงใหญ่โตครับพี่น้องครับ โอ้โหสวยจริงๆกรุงเทพมหานครครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ วันนี้ก็มาจัดให้ตามคำเรียกร้อง เดินมาจากพร้อมพงษ์มาฮอดอโศกครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย ตรงหน้าก็จะเป็น บี ที เอส อโศกนะครับ ก่อนอื่นเราไป เข้าห้องน้ำดีกว่าตอนนี้ เดินมาไกล หัวชิงช่อง <laughs> หัวชิงช่องครับนี่ก็เป็นทางเดิน เป็นทางเชื่อมเป็นสกายวอล์กเข้าสู่ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันนะครับ ชั้นห้ามี food court นี่ครับเป็นน้องนักเรียน เป็นนักท่องเที่ยวครับ ก่อนปิดคลิปเราไปดูต้นคริสต์มาสเนาะ อันนี้เป็นประตูซี่ครับเป็น gate four ตรงหน้าครับ เดี๋ยวไปปิดกล้อง ปิดคลิปกันตรงต้นคริสต์มาส ถ้าบอกนั้น พูดเอ่อบางคำที่ไม่ จะเรียกว่าอะไร หันลิ้นมาครับ ที่มีตัวรอเรือครับถ้าพูดไปชัดก็ต้องกราบขอโทษเด้อ บางครั้งก็ ห่อลิ้นเนาะ ห่อลิ้นห่อปากไม่ทันครับกะย้อนว่า เป็นคนเว้า ภาษาผู้ไทยเนาะ ภาษาผู้ไทยก็ มีแต่สระเออเนาะไม่ค่อยได้ห่อปากห่อลิ้นนะครับ เวลาพูดไทยก็พูดยากยากครับนี่ทุกคนครับนี่ ต้นคริสต์มาสของ Terminal Twenty One Merry Christmas โอ้โหนี่พี่น้อง งามเด้กรุงเทพมหานครเนาะ ถ้าใครเข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อก็ขอ Merry Christmas ล่วงหน้านะครับ โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อสวัสดีนะครับนี่นักท่องเที่ยวเข้าไปที่ห้าง Terminal Twenty One ครับสวัสดีครับพี่น้อง บ๊ายบาย